แล้วพวกมันเมื่อแล้วปะคะ อันนั้นวิดีโอไม่ใช่หรอ
วิดีโอค่ะ ครูค่ะ
ถ่ายก็ถ่ายมา
Action ค่ะ Action ค่ะ <laughs> คู่โปงก็ได้เดียวค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปให้ด้วย ไป โอ้ทันละ
กูมาฝากเมื่อ โอ้โหจัด
ค่ะ
มาช่วยกันเก็บ
เออ
มาไปไงนู่นนู่นไป โลกาหนูเมื่อกันเด้อค่ะ
เออ
ใจดีใจดีใจ นั่งนั่งนั่ง รีบไปบายแล้วเนี่ย ไอ้พวกคุยยา เรียกตำรวจมาเป็นไง
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เมื่อครับเมื่อครับเมื่อเมื่อได้นี่ต้องสองเมื่อเอ้ย
เย้เย้เย้ เย้ เย้